ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ part ห้า part ห้าแล้ว กับการใช้ชีวิตรอดบน SkyBlock ซึ่งตอนนี้ น้องลิกเขาก็ไม่อยู่ซะแล้ว น่าเศร้าจัง แล้วก็ยังเหลือกับ
เขาหายไปไหน
เออก็ไม่รู้สินะตั้งแต่คงกลายเป็นวิญญาณผู้ทุกข์ทรมานหลอกหลอนพวกเรามาตั้งนานไม่รู้ตัวว่าตายโอเคพอ แล้วก็มาอยู่กับคุณฮีโร่โปรเจกต์คุณไอซ์นั่นเองอยู่กันเหมือนเดิมแค่เปลี่ยน
กรรม
skin ใช่ไหมครับ สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับพอดีอยากกลับไปใช้ skin เก่าๆบ้างฮะไอ้ skin นั้นมันมันมันกวนเกินไปฮะ
อ๋อครับ มันคือฮีโร่บายนายีใช่ไหมครับ คนคงดูไม่ออกหรอก
หรอ อืมหลายคนเชื่อว่าผมใช้ ไอ ดี ผีนะฮะ
อ๋อ โอเคครับ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กันได้มานานพอสมควร
โอเค
กับ part ห้า เราจะจบยังไงดี จบแบบเพื่อไปรอดก็จบหรือว่า กับกับโลกเดิมให้ได้ก่อน โอเคจบ
อันนี้ผมก็ไม่รู้สิครับ
อันนี้ก็จบที่ part ห้าแล้วกัน
กรรม
เอ้ย ไม่ใช่
มันเพราะเราก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อดีเราไม่ใช่เซียนนะฮะ
ใช่ครับ แล้วก็มานั่งเล่นแล้วก็บ่นให้ท่านผู้ชมฟังไปเรื่อยๆ โอเค ตัดต้นกระบองเพชร Minecraft นี่มันสุดยอดจริงๆเลย ต่อยต้นกระบองเพชรหนามไม่ตำมือ
อืมแต่ดันชน ชนดันเจ็บ
โอ้ย โอเคนะครับ นี่ก็มาอยู่กับวันที่ห้าแล้วใน SkyBlock โอ้ย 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 ถ้าเกิดอยู่เดือนหนึ่งก็ เอ้ย ไม่ถึงหรอก ถ้าอยู่สามสิบเอ็ดวันก็เดือนหนึ่งเลย
ไม่ดึงครับ
สิบสามสิบเอ็ด part ใครจะมานั่งดู โอเคครับ มาเดี๋ยวผมขอ
เราคงเล่นไม่ไหวหรอก
ผมขอขุดหินเอง
part เดียวแล้วก็ล้มเลิกกันแล้วมั้งเนี่ย
เดี๋ยวผมขอขุดหินเองแล้วกัน เนื่องจากผมเป็นผู้ที่สามารถขุดหินแล้วได้หินไวที่สุด
นะครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ โอเค ขุดเลยแล้วกัน อืม โอ้ย ซึ่งใน part หน้าๆก็อาจจะมีแขกรับเชิญมาใหม่ที่ใหม่เรื่อยๆ แต่คุณไอซ์ก็คงจะอยู่กันเหมือนเดิม <laughs> ไม่ไปไหน
ครับผม มาได้เสมอฮะ
ใช่ครับ อยู่ทุก part ใช่ไหมครับ
ได้ครับว่าง part ไหนก็มาได้ฮะ
ใช่ครับ ใช่ใช่
หญิงฮะไม่หญิง
อ๋อ ใช่ครับ ทักไปตอนห้าโมงตอบกลับมาประมาณสี่ทุ่มนะครับ ใช่ไหมครับ
ครับ
<laughs> ตอนนั้นครับ ทักไป ทักไปห้าโมง รอสี่ทุ่มทักกลับมา ตอนนั้นผมก็ไม่อยู่แล้วเหมือนกัน อ่ะคือ ขุดหิน ขุดหิน ตอนนี้ได้หินมาสามสิบบล็อกแล้ว
ครับ
อืมเดี๋ยวถ่าย Terraria ดีไหมเนี่ย เฮ้ยติด พี่พี่พี่รู้จัก Terraria ปะ
รู้จัก
อืมแล้วมีเวอร์ชันที่ว่าหนึ่งจุดสองจุดสี่จุดหนึ่งอ่ะ
ไม่รู้อ่ะพี่ซื้อมา
อ๋อก็คงมีแล้วนะ
ซื้อในราคาที่ถูก
ในราคาตอนนี้เขาลดราคาเหลือประมาณ สองร้อยบาท อืมอืม ซึ่งตอนนี้ผมก็มันทำงานขุดหินแทนครับ หลังจากที่เมื่อตอน part หนึ่ง part สอง part สามผมรู้สึกว่าจะวิ่งวนไปวนมาไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วก็มาขยันกันสักวันหนึ่งดีกว่าอ้าว
อ้าว
พังซะแล้ว
แหกคามือ
แตกคามือเลย สงสัยขุดรัวเกินไป แตกเลย ทุย
ผมว่าแมปนี้มันแทบจะไม่มีอะไรให้เราทำเลยนะ
ใช่ครับ นอกจากขุดหินไปวันๆ แล้วก็รอ monster เกิด
มันแหละฮะแต่เราไม่รู้จะทำอะไรกัน
จริงๆมันมีเยอะนะครับไอ้ที่ให้ทำใน Skyblock เนี่ย แต่เราคิดไม่ออกครับว่าจะทำอะไร งั้น part นี้ก็ขอ
ไอ้ต้นไม้มันจะเกิดได้ไงเนี่ย
งั้น part นี้ก็ขอตั้งชื่อว่า ว่า ว่า ว่าอะไรเดีย
นั่นน่ะสิ
อยู่ไปวันๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเพลงดังเกิน
part นี้ก็ขอตั้งชื่อว่าอยู่ไปวันๆกับ Skyblock part สี่ part ห้าดิ part หอ ต้นไม้ ต้นไม้ ต้นไม้ปลูกตรงไหนดีเนี่ย โอ้โห ปลูกสลิมเลย เอาหินไปวางก่อน part ห้าก็มาอยู่กับ part ห้า part ห้ากับการขยายเกาะกันนะครับ อืม เดี๋ยวสงสัยต้องไปดูซะว่า Skyblock เขาให้ทำอะไรบ้าง จะได้มีอะไรทำมากขึ้นหน่อย
ฮะ
เดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่า Skyblock เขาให้ทำอะไรบ้าง จะได้มีอะไร
มีให้ทำเยอะแยะเลย
จะได้มีอะไรให้ทำหน่อย ไม่ได้อยู่นิ่งๆ ขยายเกาะไปวันๆ เดี๋ยว เออใช่พี่เดี๋ยวไปถ่ายเกาะร้างกันดีกว่า จบ part ห้าเนี่ย
อันนี้ part อะไรนะ
part ห้า part ห้า
อ๋อ part สุดท้ายดีกว่า เพราะไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อแล้วจริงๆจริงๆมันรู้แหละแต่มันคงทำทำไม่ได้นะฮะ
เอ่อ เอาพี่ละวะรั่ว
อ้าว
นี่ก็ขอเป็น
ไม่
part สุดท้ายแล้วกันนะครับ กับการถ่ายทำ Skyblock ซึ่งเราก็สามารถใช้ชีวิตรอดได้ไปเรื่อยๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็คงไม่ต้องทำอะไรมากมาย ใช่ไหมครับพี่
ใช่
เรา หลังจากนี้ก็คงเป็นปีเก่าแล้วนะ ปีเก่าเราก็ถ่าย Skyblock ปีใหม่ก็มาติดเกาะร้างต่อ เมื่อปีที่แล้ว
ใช่
ปีที่แล้วติดอยู่เกาะลอยฟ้า ปีนี้ติดอยู่เกาะกลางทะเล ใช้ได้ใช้ได้ hardcore ด้วยไหม เอา hardcore ด้วยไหม
นะแล้วแต่ได้หมด ไม่เคยกลัว
ไม่เคยกลัวครับ ใช่ใช่
ใช่
งั้น part สุดท้ายเอาสั้นๆเลยเปล่า สักประมาณมืดปุ๊บก็จบเลย
ใช่ผมว่างั้นแหละ
ใช่ครับ เพราะผมก็รู้สึก
เราก็ไม่รู้เราจะทำอะไรดี
ก็ไม่มีอะไรทำแล้วนะ ใช่ครับ ไม่มีอะไรทำแล้ว
นั่นแหละเราก็มีโบแล้วเรามาทำ ที่นี่กันเถอะ
มีอะไรนะครับ
อ้าว
นี่ผมจะมาโดนต้นไม้กินกันนะครับ อ้าว
อ้าว
อ้าว โตสิ
ต้นไม้ทรยศ
เฮ้ย เหยียบเลย นี่ ตอนนี้ก็คงใช้ชีวิตรอดได้อย่าง สะผาสุกใช่ไหมครับ ก็คงจะไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว เพราะเราอยู่ได้ ก็ถือว่าการใช้ชีวิตรอดครั้งนี้ประสบความสำเร็จ เราก็จะจบ part ห้ากันในตอนมืดนะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ แล้วก็ขึ้น
จบ part ห้านะแล้วเราก็จะระเบิดเกาะนี้ทิ้ง
ใช่ครับ โอเคครับ ระเบิดเกาะนี้ทิ้งใช่ไหมครับ
มันแต่ดูดูไปมันก็สวยดี
โอ้ใช่ครับ
นะ
ใช่ครับ เดี๋ยว part สุดท้ายเอารูปนี้ขึ้นปกเลย part สุดท้ายแล้วกับเกาะอันเหม็นเน่า
นะเรามากระโดดเล่นกันเถอะ
ครับ ใช่ครับ โอ้ ไม่มีอะไรทำแล้ว โดดเลย
ว่าแต่ดวงอาทิตย์มันหายไปไหน
เออ
อ๋ออยู่นู่น
โอ้ ใช่ใช่ ดวงอาทิตย์ตอนนี้ก็ใกล้เย็นแล้วนะครับ แล้วก็มาโดดเล่นอยู่บนต้นกระบองเพชรกันดีกว่านะครับ ณ จุดนี้ อะฮือ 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 พอเถอะ โอ้
หนึ่งใต้
เอา เท้าหาย อะฮือ เท้าหาย ไม่นะ ก้มลงไปข้างล่างมองพื้นไม่ ไม่เห็นขาตัวเอง โอ้ไม่
แต่ผมเห็นคุณ
เฮ้ยเออ ช่วยด้วย ช่วยผมด้วย อ้อ อ้อ อ้าว เอื้อ
Try to swim in lava
โอเคครับ ตอนนี้
ผมนี่เป็นฆาตกรนะฮะ
โอ้ไม่นะ วันนี้ก็จะต้องมาวิ่งหนีฮีโร่โปรเจกต์
ผมจะฆ่าคุณ
โอ้ ช่วยผมด้วย ไม่นะ ไม่ หนีเร็ว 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 มา เขาคือฆาตกร ตอนนี้ฮีโร่บายหน้ายิ้มแล้วก็ไม่อยู่แล้วครับ กลายเป็นคุณฮีโร่โปรเจกต์ฆาตกรผู้บ้าเลือดแทน ช่วยด้วย คนฆาตกรบางคนใช้เวลาแค่แป๊บเดียว แต่เขาใช้เวลาเป็นสิบปีครับ
เย้า
โดยการต่อยจนตาย เอื้อ
ทรมานจนตาย
อือ ตีครับ โอ้ ไม่ ปิดประตู ปิดประตู เอ้ย ขึ้นไม่ได้ อ้อย โอ้ไม่นะ อย่าเข้ามานะ เฮ้ย โอ้ย พังประตูด้วย
จะฆ่าแก
โอ้โห พังประตูด้วย โอ้ไม่นะ ไม่ ขุดหินขุดหิน ต้องรีบขุดแล้ว นี่ก็จะมาพังสะพานกันนะครับ เนื่องจากเขาจะบุกมาฆ่าผมแล้ว อือ เรียบร้อย เฮ้ย โอ้โห ถือ <laughs> เอ่อ สรุปผมนี่ก็กลายเป็นฝ่ายโดนขังแทนใช่ไหมครับ เอ้ย วันนี้จะมาโชว์การ free running จะไป free running เออ เออ ไม่ถึง แล้วขอจบ part สุดท้ายด้วยเพลงเท่านี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ โดยการเราจะระเบิดเกาะนี้ทิ้งซะ สนใจร่วมด้วยช่วยกันระเบิดนะครับ
ครับ ครับเกมหมดเลยฮะ
ก็นับเปลี่ยน game mode หนึ่งได้เลยครับ อ้าว ที เอ็น ที หลุด ครับ จากแรกต้องวาง ที เอ็น ที ให้ทั่วเกาะนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอให้ต้นไม้มันโตเต็มที่ก่อน
อ๋อครับ งั้นก็ปลูกเลยครับ ก่อน ก่อนลาจากครับ ขอถ่ายรูปเพื่อเป็นที่ระลึกก่อนครับ ทวีต เรียบร้อยแชะ โอเคครับ ได้เวลาระเบิดแล้วใช่ไหมครับ เอาเลย โอ้โห ฮึโอเค โอเค โอเค เราจะมาดูนะครับว่าการระเบิดครั้งนี้มันจะ มันจะมีเหลืออะไรหรือเปล่า อาจจะมีเหลือสักบล็อกสองบล็อกให้เราเริ่มต้นใหม่ โอเควางให้ทั่วเลย วางให้ทั่วเลย ใช่อย่างนั้น
โอ้
เดี๋ยวเราจะไปแคสเกาะล้างกันนะ น่าจะ
ว่ามันจะเหลือ bedrock ล็อกอย่างเดียวไหมครับ
เออผมว่ามันไม่น่าจะเหลือนะครับ เชื่อผมสิครับ ถ้าเกิดผมทุบไปมันก็ไม่เหลือ
โอ้แต่เสียง
โอเคครับ แค่นี้ก็จะ
เสียงเกมดังมาก
แค่นี้ก็จะไม่เหลือ bedrock นะครับ อะฮือ โอเคครับ เราจะมา เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอ เราจะต้องใช้ธนูไฟกันเปิดฉากครับ เอาอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมสั่ง สั่งสั่งคาถาก่อนนะฮะ
โอ้โห สั่งคาถาด้วยนะครับ แป๊บนะครับ โอเค ได้ธนูไฟแล้วครับ ฟิว นะครับ จะเริ่มการระเบิดเลยไหมครับ
ครับ
เอาเลยนะครับ
เริ่มเลย <coughs>
ลาก่อนเกาะที่เราสร้างมากันนาน
อืมภาพค้างเลยฮะ
โอเคครับ ณ จุดๆนี้แล้วก็ไม่เหลือนะครับ ก็ขอลาไปก่อนกับ part สุดท้ายนะครับ ลาก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมไปติดตามเกาะล้างนะ ลาก่อน ลาก้อย